รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนานะครับวันนี้ตรงกับเช้าวันอังคารที่ 2 ตุลาคม 2555 ในโอกาสก้าวเข้าสู่ปีที่ 40 ของกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่เพิ่งจะครบวันสถาปนาไปเมื่อวานนี้วันที่ 1 ตุลาคมนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องที่อยู่ในกระบวนการสหกรณ์ไทยทุกๆท่านเนื่องในโอกาสพิเศษแบบนี้ด้วยครับท่านผู้ชมครับถ้าย้อนกลับไปนะครับกรมส่งเสริมสหกรณ์พยายามที่จะนำแนวคิดในการพัฒนาเรื่องต่างๆมาปฏิบัติให้เห็นผลเป็นรูปธรรมขณะเดียวกันนะครับก็ได้มีการวางแนวยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาในระยะยาวในอนาคตด้วยแผนที่ว่านี่นะครับเรียกว่าแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาสหกรณ์ครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ในรายการของเราในช่วงของต้นกล้าสหกรณ์ผมจะไปพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่ท่านจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับแต่ว่าในช่วงแรกนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับหนึ่งในสหกรณ์ที่มีความโดดเด่นและเป็นสหกรณ์ต้นแบบด้วยจะเป็นที่ไหนอย่างไรนั้นติดตามได้จากช่วงนี้ครับสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีสัปดาห์นี้นะคะพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมเมืองทับเที่ยงหรือจังหวัดตรังจังหวัดแรกที่นำต้นยางพาราเข้ามาปลูกค่ะและนี่คือที่มาของการประกอบอาชีพทำสวนยางพาราอาชีพหลักของพี่น้องสมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรส่วนใหญ่ในจังหวัดนี้ค่ะ
ในจังหวัดตรังนะครับ ในสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเนี่ยได้แบ่ง สายในการส่งเสริมนะครับเรียกว่ากลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ทั้งหมดอยู่3กลุ่มด้วยกัน โดยแบ่งเป็นแต่ละ อำเภอ รับผิดชอบนะครับ ในเขตของแต่ละอำเภอไป ซึ่งในการดำเนินการตรงนี้เนี่ยเพื่อต้องการที่จะให้เข้าถึง ในการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์การร่วมมือ นะครับ ร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผิดชอบตรงนั้นระหว่างข้าราชการในสำนักงาน สหกรณ์จังหวัดตรังกับสหกรณ์และก็ผู้นำของสมาชิกตรงนั้นนะครับ ผมยกตัวอย่างว่าสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านชัยภักดีจำกัดนะครับ ในการบริหารจัดการของเขาเนี่ยภายใต้ข้อมูลฐานข้อมูลของสมาชิก ว่าสมาชิกประกอบอาชีพอย่างไร วิถีชีวิตของสมาชิกอยู่อย่างไรนะครับเขาเอาจุดเด่นจากข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมาเพื่อต้องการที่จะปรับในการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ นะครับ
สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านชัยภักดีจำกัดมีสำนักงานตั้งอยู่เลขที่ 160 หมู่ที่ 11 ตำบลอ่าวตง อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรังค่ะ จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2538 มีสมาชิกแรกตั้งจำนวนทั้งสิ้น 24 คน มีมูลค่าหุ้นแรกตั้งเป็นจำนวนเงิน 12,000 บาท สหกรณ์แห่งนี้นะคะดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรที่พัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง บริหารด้วยหลักธรรมาภิบาล มุ่งบริการเป็นเลิศเพื่อสร้างรอยยิ้ม สร้างความสุขให้แก่พี่น้องสมาชิกสหกรณ์ที่ได้ให้ความไว้วางใจเข้ามาใช้บริการของสหกรณ์อย่างต่อเนื่องค่ะ
จุดเด่นของสหกรณ์ กองทุนสวนยางบ้านชัยภักดีจริงๆที่เราใช้ฐานข้อมูลของสมาชิกอย่างละเอียดมากนะครับเราสามารถทำให้สมาชิกรู้รายรับรายจ่ายในภาคการผลิตได้เป็นอย่างดีนะครับ ในส่วนของประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสหกรณ์นั้น เราจะมีการให้ข้อมูลกับสมาชิกว่าในรอบ1ปีที่ผ่านมา สมาชิกได้มาขายปาล์มตะลายกี่กิโลให้กับสหกรณ์ได้เงินไปกี่บาทขายยางกี่กิโลได้เงินไปกี่บาทมีตั้งแต่รายวันรายเดือนและก็รายปีทำให้สมาชิกได้รู้ถึงว่ารายรับรายจ่ายของสมาชิกเป็นอย่างดีนะครับ
ปัจจุบันสหกรณ์มีสมาชิกทั้งหมด 687 คน มีทุนดำเนินงาน 35.46 ล้านบาท สหกรณ์ดำเนินธุรกิจแบบครบวงจรเลยนะคะ ได้แก่ ธุรกิจรวบรวมน้ำยางมาแปรรูป ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ธุรกิจรวบรวมผลผลิตปาล์มและน้ำยางสด ธุรกิจสินเชื่อ และธุรกิจบริการ นอกจากการดำเนินธุรกิจดังกล่าวข้างต้นแล้วนะคะ สหกรณ์ก็ยังได้รับงบประมาณสนับสนุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนำมาใช้เป็นทุนหมุนเวียนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์เพื่อรองรับโครงการเด่นๆที่เกิดขึ้นอีกหลายโครงการค่ะ เช่น โครงการนวัตกรรมใหม่เพื่อพัฒนาการผลิตยางให้มีคุณภาพ โครงการรวบรวมผลผลิตปาล์มน้ำมันของสมาชิก โครงการก่อสร้างโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์ไว้จำหน่ายสมาชิกสหกรณ์ในราคายุติธรรมเป็นต้นค่ะ จากความซื่อสัตย์โปร่งใสและใส่ใจในตัวสมาชิกทำให้วันนี้สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านชัยภักดีจำกัดจังหวัดตรัง สามารถสร้างองค์กรของตนให้กลายเป็นองค์กรที่ก้าวไกล ทันสมัย และมุ่งให้บริการที่เป็นเลิศค่ะ
มาถึงช่วงของคุยกันยามเช้ากับชาวสหกรณ์กันแล้วนะครับในช่วงนี้ครับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์จะมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังนะครับถึงความสำคัญในการกำหนดแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาสหกรณ์จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นไปฟังพร้อมกันได้จากช่วงนี้ครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้กรมเสริมสหกรณ์ก้าวเข้าสู่ปีที่ 40 ถ้าเหมือนการเดินทางด้วยเครื่องบินเครื่องบินลำนี้เนี่ยได้ไต่ขึ้นสู่เพดานบินแล้ว พร้อมที่จะเดินทางไปยังเป้าหมาย แต่การที่จะเดินทางไปเป้าหมายบนเพดานบินที่เครื่องบินบินอยู่นั้น ถ้ามองในสิ่งรอบข้างแล้วเปรียบเทียบแล้วบินไปตามเส้นทาง ก็อาจจะไปไม่ถึงทิศและเป้าหมาย อาจจะหลงหรือวนไปวนมา แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เครื่องบินลำนี้เดินไปถึงเป้าหมายได้คือต้องเดินทางตามเข็มทิศที่ได้มีการกำหนดไว้อย่างชัดเจน ถ้าผมจะเปรียบเทียบหน่วยงานก็คือหน่วยงานนั้นมีแผน ในการขับเคลื่อน และก็ปฏิบัติงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายให้เกิดความชัดเจน ในแผนยุทธศาสตร์ดังกล่าวนี้จะต้องระบุว่าเป้าหมายที่ต้องการให้เกิดในระยะ 5 ปี 10 ปีนั้นต้องการให้เกิดอะไรบ้าง ในขณะเดียวกันจะต้องกำหนดตัวชี้วัดในแต่ละช่วงเวลานะครับว่าเมื่อเราบินไประยะหนึ่ง นะครับความสูงที่เท่าไหร่นะครับความเร็วที่เท่าไหร่ของเครื่องบินก็เปรียบได้กับกรม เมื่อทำงานไประยะหนึ่ง 3 ปี 5 ปี ก็ต้องมีการตรวจวิเคราะห์ว่าตัวชี้วัดที่เราวางไว้ในแต่ละขั้นตอนของบันไดที่เดินทางไปสู่เป้าหมายนั้นเนี่ยเป็นไปตามข้อกำหนดและทิศทางนั้นไหม เปรียบได้กับแผนยุทธศาสตร์ของกรม ขณะนี้เป็นแผนชุดที่ 3 แล้วนะครับซึ่งเราทำแผนละ 5 ปี ธรรมดาครับทุกหน่วยงานถ้าไม่ได้กำหนดแผนในการทำงานหรือกำหนดไมล์สโตนในการเดินในแต่ละช่วงเวลาเนี่ย เราไม่สามารถตรวจวัดความสำเร็จของความก้าวหน้าได้เลย อย่างที่ผมเปรียบเสมือนเครื่องบินเมื่อกี้ ถ้าด้วยความเร็ว 500 ไมล์ต่อชั่วโมง บินไปแล้วครึ่งชั่วโมงถ้ายังอยู่ที่เดิมหรือยังวนกลับมาที่เดิมนั่นถือว่านานมากกว่าจะไปถึงเป้าหมาย เปรียบได้ดังการทำงานตามแผนงานยุทธศาสตร์ของหน่วยงาน ถ้าได้กำหนดว่า 3 ปี 5 ปีจะเกิดอะไรขึ้น ตับกับทิศทางหรือเข็มทิศที่เรากำหนดไว้ เพื่อเมื่อเราเดินหน้าไปอีกระยะหนึ่งเราก็ต้องประเมินแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อเนื่อง สิ่งต่างเหล่านี้นะครับที่เราเรียกว่าแผนยุทธศาสตร์ ในการขับเคลื่อนหน่วยงาน ซึ่งในแผนก็จะเป็นตัวกำหนดนะครับจะใช้อะไรเป็นตัวชี้วัดใช้อะไรเป็นเป้าหมาย กรมเสริมสหกรณ์เดินทางมาปีนี้เป็นปีที่ 40 การสถาปนาในชื่อของกรมเสริมสหกรณ์ ในขณะที่ขบวนการสหกรณ์หรือการสหกรณ์ของประเทศไทยนั้น วิวัฒนาการมาเกือบจะ100 ปี คำถามเรื่องย้อนกลับมาคือวันนี้เราอยู่จุดไหนของความสำเร็จที่ต้องการให้เกิดกับสังคมไทยด้านงานสหกรณ์เพราะนั้นพวกเราที่อยู่ในขบวนการสหกรณ์ พี่น้องสมาชิกสหกรณ์ พี่น้องเจ้าหน้าที่ข้าราชการในสังกัดกรมเสริมสหกรณ์พวกเราต้องช่วยกันคิด ช่วยกันบอกแล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนแผนที่ได้มีการกำหนดนั้นเกิดจากการศึกษาอย่างรอบคอบและรัดกุม นะครับวันนี้เราต้องการมุ่งไปสู่ทิศทางนั้นต้องขอเรียนท่านผู้ชมนะครับ ว่าขณะนี้กิจการสหกรณ์นั้นค่อนข้างจะกว้างไกล มีธุรกิจที่มีความหลากหลาย และขยายตัวเข้าไปในชุมชนมากยิ่งขึ้น การแก้ปัญหาใดๆหากแก้ปัญหาด้วยวิธีการอื่นแต่ยังไม่เหมาะสมอาจจะยังไม่ดีพอ สหกรณ์เป็นอีกวิธีการนึงที่ถูกนำมาพิจารณา อย่างล่าสุดผมมีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมการทำงานของพี่น้องข้าราชการในสังกัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดภูเก็ต สิ่งที่โจทย์ของพวกเราชาวภูเก็ตได้รับมาจากท่านผู้บริหารบ้านเมืองของที่จังหวัด ก็คือการดูแลคุ้มครองนักท่องเที่ยว ในเรื่องการใช้บริการการขนส่งรถบรรทุกสี่ล้อเล็ก เพื่อให้เกิดความปลอดภัย เพื่อสามารถใช้บริการอย่างยุติธรรมไม่เกิดการเอารัดเอาเปรียบซึ่งทางท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ได้มองมาที่วิธีการสหกรณ์จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ให้มีการจัดตั้งให้เป็นสหกรณ์ผู้ประกอบการสี่ล้อเล็กในจังหวัดภูเก็ตตรงนี้ก็จึงเป็นประเด็นที่ชี้ให้เห็นนะครับว่าแท้จริงแล้วการสหกรณ์นั้นสามารถจะถูกนำไปใช้ได้ในหลายวัตถุประสงค์ถ้าสหกรณ์เกิดขึ้นบนพื้นฐานของการรวมตัวกันเพื่อร่วมรับผิดชอบร่วมกัน ร่วมแก้ปัญหาให้กับสมาชิกด้วยกัน และส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นและความเป็นดีอยู่ดีของสังคม ความสงบสุขในสังคม สิ่งต่างเหล่านี้จะเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งที่การทำแผนพัฒนาสหกรณ์การทำแผนยุทธศาสตร์สหกรณ์นั้นจะต้องมีทิศทางและตัวชี้วัดที่ชัดเจนเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จให้ได้ ส่วนรายละเอียดการจะทำแผนรอบนี้ดำเนินการอย่างไร มีกี่ยุทธศาสตร์ในแผนนี้มีกี่ยุทธวิธีในการขับเคลื่อน และเป้าหมายแต่ละช่วงเวลาดำเนินการอย่างไร เดี๋ยวในรายละเอียดของรายการเดี๋ยวติดตามนะครับ
กลับเข้าสู่ช่วงของต้นกล้าสหกรณ์ครับอย่างที่เกริ่นกับท่านผู้ชมไว้ตั้งแต่ก่อนเข้ารายการนะครับว่าวันนี้ในช่วงของต้นกล้าสหกรณ์เราจะมาคุยเกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องของแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาสหกรณ์ซึ่งถือว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับรวมไปถึงการดำเนินการการวางแนวทางต่างๆเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่วางเอาไว้ตามแผนนะครับจะต้องมีการดำเนินการอย่างไรบ้างวันนี้นะครับรายการของเราได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่งจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านอธิบดีสมชายชาญณรงค์กุลที่จะมานั่งพูดคุยรายละเอียดในเรื่องสำคัญนี้กับเราครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านอธิบดีครับก่อนที่เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของแผนยุทธศาสตร์นะครับอยากให้ท่านอธิบดีพูดถึงในโอกาสพิเศษก่อนนะครับเพราะว่าผมพูดกับท่านผู้ชมไว้ตั้งแต่ตอนเข้ารายการครับว่าปีนี้นะครับกรมส่งเสริมสหกรณ์ก้าวเข้าสู่ปีที่ 40 นะครับตั้งแต่
ครับผมครับ
นับตั้งแต่การก่อตั้งกรมมานะฮะ
ครับ
คือในโอกาสพิเศษแบบนี้เนี่ยที่ผ่านมาย้อนกลับไปประมาณสัก 40 ปีที่ผ่านมากรมส่งเสริมสหกรณ์มีการพัฒนาและมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับ
ก่อนหน้านี้อยู่ในรูปแบบของกรมชื่ออื่นๆนะครับอาจจะเป็นชื่อกรมสหกรณ์หรือกระทรวงสหกรณ์กรมพัฒนาธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นการวิวัฒนาการพัฒนาการมาเรื่อยทุก10ปีทุก10 ปีเนี่ยเราจะพบว่าแต่ละช่วงระยะเวลาเนี่ยมีการพัฒนาเพราะสหกรณ์เกิดในประเทศไทยตั้งแต่ปี
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
2459 ก็มีนักสหกรณ์ส่งเสริมสหกรณ์คนแรกในช่วงปีถัดมา2ปีถัดมาเนี่ยมันก็จะมีการวิวัฒนาการจนกระทั่งเกิดมาเป็นกรมเสริมสหกรณ์
ครับ ครับ
ในประมาณ40ปีที่ผ่านมา
ครับ
ในช่วง40ปีที่ผ่านมาเราจะพบว่าพัฒนาการของการสหกรณ์มีการเปลี่ยนเป็นระยะระยะนะครับเริ่มตั้งแต่จำนวนของสหกรณ์
อืม ครับ
ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วง 20 ปีหลัง
ครับ
นะครับประเภทของสหกรณ์แต่เดิมอาจจะไม่ใช่เป็นประเภท 7 ประเภทอย่างปัจจุบัน
ครับ
นะครับจะแบ่งเป็นประเภทของธนกิจประเภทของเกษตรแค่นั้นก็ต่อมาก็จะมีการประเภทของอื่นๆตามมาประเภทสหกรณ์นิคมก็ดีสหกรณ์เครดิตยูเนียนก็ดีหรือสหกรณ์บริการที่เกิดขึ้นในระยะถัดมาเนี่ยสิ่งต่างเหล่านี้มีวัฒนาการเริ่มต้น 10 ปีแรกประมาณสหกรณ์จะมีแค่ 2-3 พันสหกรณ์สมาชิกแค่ 2-3 ล้านคน
ครับ
นะครับเราเริ่มต้นที่ปี 2459 ที่สหกรณ์ไม่จำกัดสินชัยวัฒนจำกัดเนี่ยเรามีเงินทุนเริ่มต้นแค่ 35,000 บาทมีสมาชิกไม่กี่สิบคน
ครับ
มีวัฒนาการมาถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีสมาชิกมากกว่า 11 ล้านคน
อืม
นะครับมีเงินหมุนเวียนมีเงินลงทุนของสหกรณ์เนี่ยมากกว่า 500,000 ล้านบาท
ครับ
มีธุรกิจมากกว่า 1.7 ล้านล้านบาทหรือเงินการทำธุรกิจรวมทั้งหมดเนี่ย 2.06 ล้านบาทซึ่งผมถือว่ามีการวิวัฒนาการมาเป็นลำดับและค่อนข้างจะก้าวไกล
แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาสหกรณ์มาถึงทุกวันนี้เนี่ยนะฮะเราใช้แผนไหนอยู่ครับท่าน
ที่ผ่านมาเราทำมา2แผนแล้ว
ครับ
นะครับแผนใช้เป็นแผนระยะ5ปี
ครับ
นะครับแต่ละแผน2แผนแล้วก็มีการประเมินของการพัฒนาของแต่ละแผน
ฮะ
นะครับแผนที่1ผลกระทบต้องการเน้นอะไร
ครับ
แผนที่2ต้องการเน้นอะไรผลกระทบแล้วกำลังเราทำแผนที่3 พร้อมที่จะ implement ครับผมในช่วงแต่ปี
ตอนนี้ปัจจุบันเป็นแผนที่ 3 ครับ
2555
ครับ
25 ถึง 2559 ซึ่งแผนนี้เราเน้นหนักการมีส่วนร่วมของสหกรณ์
ครับ
การที่จะทำให้สหกรณ์เกิดความเข้มแข็ง
อืม
การที่สหกรณ์เกิดความเข้มแข็งได้ต้องการสร้างเครือข่ายที่มีความเข้มข้นมากขึ้น
ครับ
การให้น้ำหนักของการสร้างเครือข่ายการสร้างความร่วมมือ
อืม
นะครับวันใดก็ตามที่สมาชิกแต่ละรายมีความเข้มแข็งเครือข่ายสหกรณ์มีความเข้มแข็ง
ครับ อืม
นั่นคือย่อมส่งผลกระทบต่อสหกรณ์ที่มีความเข้มแข็งมากขึ้น
ครับ
วันนี้ถ้าจะบอกคือเข็มทิศของปีที่ 41 การก้าวเข้าสู่อีก 5 ปีข้างหน้าเราวางเข็มทิศไปทางนี้ว่า
ครับ
เครือข่ายเข้มข้นสหกรณ์จะเข้มแข็ง
สหกรณ์จะเข้มแข็งได้ต้องเกิดจากการเกิดที่เข้มข้น
เครือข่ายที่เข้มข้น การทำงานของระบบเครือข่ายที่เข้มข้นมากขึ้น
ครับ
มันจะนำไปสู่ความเข้มแข็งของระบบสหกรณ์
ตรงนี้ต้องอาศัยความร่วมมือจากฝ่ายไหนบ้างในการที่จะผลักดันแผนนี้ให้ประสบความสำเร็จตามแผนที่วางไว้ฮะ
ครับผมเครือข่ายเข้มแข็งเนี่ยเครือข่ายที่ผมว่าเนี่ยทั้งเครือข่ายในระดับสหกรณ์
ในระดับสหกรณ์
นะครับและเครือข่ายของเจ้าหน้าที่
ครับ
ผมได้ประชุมแล้วก็มอบหมายนโยบายของเจ้าหน้าที่ในการทำงานร่วมกันนะครับว่าเราไม่สามารถทำงานสำนักเดียวเบ็ดเสร็จได้กองเดียวเบ็ดเสร็จได้หรือจังหวัดเดียวเบ็ดเสร็จได้หน่วยงานเดียววันนี้เนี่ยจะถามว่าใครบ้างมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในกระบวนการสหกรณ์เองสหกรณ์ต่างประเภท
ฮะ ครับ
นะครับต่างพื้นที่สินค้าเดียวกันต่างสินค้า
ฮะ ครับ
การที่เรามีจุดกระจายสินค้าศูนย์กระจายสินค้าขึ้นมามีการผลิตสินค้าต่างชนิดแต่ร่วมมือกันหรือชนิดเดียวกันในแบรนด์เดียวกัน
ครับ
นี่คือการสร้างเครือข่ายและความเข้มแข็งในระบบสหกรณ์
ฮะ
ส่วนหนึ่งในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์เองแต่ละกองสำนักที่มีโครงการมีทิศทางการทำงานของตัวเองเนี่ยถ้าเราลงลึกไปของตัวเองโดยที่ลืมมองข้างเคียงว่าเอ๊ะสำนักนู้นทำอะไรสำนักนี้ทำอะไรสุดท้ายเนี่ยมันไปลงที่สหกรณ์ซึ่งเป็นลูกค้าคนสุดท้ายของเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นการทำสร้างเครือข่ายในการส่งเสริมสหกรณ์ที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกรมตรวจบัญชีสหกรณ์
ฮะ
ต้องไปเกี่ยวข้องกรมเสริมการเกษตรกรมวิชาเกษตรที่มีเกี่ยวข้องพื้นฐานความรู้นะครับหรือองค์กรอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องธกส.ก็ดีและก็ดีแหล่งเงินทุนเนี่ยก็ต้องเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายในการที่จะเพิ่มพลัง
ครับ ครับ
แล้วก็ผลักให้งานต่างๆเดินหน้าไปได้
ครับ
นี่คือแนวคิดอันหนึ่งที่มาของเอาความคิดก่อนที่เป็นวาระแห่งชาติที่ต้องการผลักดันอย่างเป็นระบบ
ครับ เพราะฉะนั้นคือมองแล้วเนี่ยไม่ได้มองแค่ภาพเล็กๆแล้วนะฮะท่านที่ผมฟังแบบนี้เนี่ยคือจะต้องมีการเชื่อมโยงกันทั้งประเทศ
ครับ
สำหรับสมาชิกที่อยู่ในขบวนการทั้งหมดไม่ได้มีการแยกเป็นรายภาครายจังหวัดหรือแต่ในท้องถิ่น
เอาไม่ครับ เราอาจจะเริ่มต้นจากเล็กๆก่อนเพราะหลักคิดผมเนี่ยหลักคิดในการพัฒนาสหกรณ์ที่ดีสุดคือเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ
ครับ อืม
แต่เข้มแข็งจากจุดเล็กๆขึ้นมา
ครับ
แล้วเมื่อเราเข้มแข็งจากจุดเล็กขึ้นมาแล้วเนี่ยจุดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นโครงข่ายที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยมันจะเข้มแข็งเพราะเมื่อแต่ละจุดมีความเข้มแข็งรวมกันเป็นภาพใหญ่เป็นผ้าผืนใหญ่เนี่ย
ครับ ฮะ
ผ้าที่เราใช้ทุกวันเนี่ยมันก็คือเส้นด้ายเล็กๆนั่นเองอ่ะ
ครับ
เพราะเส้นด้ายมารวมกันอย่างอัดแน่นเข้ามาเนี่ยนั่นคือความเข้มแข็งที่เป็นผ้าชิ้นที่มีทั้งความเหนียวและความทนทาน
อืม ครับ
เช่นเดียวกันขบวนการพัฒนาการสหกรณ์เนี่ยถ้าแต่ละสหกรณ์ถูกพัฒนาขึ้นอย่างเข้มแข็งเครือข่ายที่เกิดขึ้นในอำเภอเดียวกันสมมติตัวอย่างสหกรณ์การเกษตรคลองหลวงมีกลุ่มสมาชิกที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์36 กลุ่ม
ครับ
แต่ละกลุ่มย่อยๆกลุ่มบ้านเนี่ยเขาสร้างเครือข่ายร่วมกันเข้มแข็งแล้วเนี่ย ต่อไปเขาคลองหลวงก็ไปผูกกับที่อื่น เริ่มตอนนี้ผูกกัน10 กว่าสหกรณ์เนี่ย
ครับ
เราก็จะส่งข้าวของคลองหลวงไปขายที่ชุมพรซื้อกาแฟชุมพรมา
ครับ
ส่งข้าวไปขายที่น้ำมันที่เขาซกที่ชลบุรีซื้อน้ำมันมา
ครับ อ่า
แล้วเราก็มาขายกับสมาชิกเราแต่นี้นะครับคือการเชื่อมโยงที่มันจะก่อให้เกิดความเข้มแข็ง
ครับ สุดท้ายนะครับท่านคิดว่าปัจจัยอะไรที่จะทำให้แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาสหกรณ์ฉบับที่3นี้ประสบความสำเร็จครับ
ครับ มันต้องเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นร่างแผนเนี่ยถ้าทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม
ฮะ
อันนี้คือความเข้าใจเบื้องต้นภาคที่2เรามีแผนแต่เราไม่ implement เราไม่ดำเนินการตามแผนเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนกับเครื่องบินที่มีทิศทางมีเข็มทิศแต่ไม่บินตามเข็มทิศหลงทางครับ
อืม ครับ
นี่คืออันหนึ่งที่ถ้ามีแผนต้องปฏิบัติตามแผน
ครับ
อันนี้ก็คือทุกภาคส่วนให้ความเข้าใจแล้วก็มีส่วนร่วมแล้วเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามแผนที่เราวางไว้
ครับ
และสุดท้ายเนี่ยต้องมีการประเมินเป็นระยะระยะ เมื่อบินไประยะหนึ่งแล้วกัปตันต้องดูว่าเข็มทิศเบี่ยงเบนไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับทิศทางเข้ามาให้อยู่ในทิศทางที่ควรจะเป็นเช่นบอกให้บินไปทางเหนือ
ครับ
18 องศาปรากฏว่าพอบินไประยะเครื่องบินจะเบี้ยวไปนิดๆเพราะลมพัดเพราะฉะนั้นเมื่อลมพัดปุ๊บก็ต้องเบนกลับมา
ครับ
มันจะมีทิศทางแม่เหล็กทำให้เข็มทิศมันเบี่ยงเบนได้เราก็พยายามกรมก็พยายามต้องเป็นแม่พี่เลี้ยงในการดึงแม่เหล็กที่นี้กลับ
ครับ
เพื่อที่จะเข้าไปสู่เส้นทางคือหนึ่งการมีส่วนร่วมอันที่2ปฏิบัติตามแผนอันที่3คือมีการประเมินเป็นระยะอย่าปล่อยให้เมื่อทำไปสักยาวแล้วเนี่ยโอ้โหเปิดอะไรขึ้นไม่รู้เรื่อง
ครับ
เพราะตรงนี้เนี่ยกรมเองก็มีทิศทางที่จะดำเนินการลักษณะนี้ร่วมกันกับกระบวนการสหกรณ์เป็นช่วงๆแล้วก็เดินหน้าเป็นระยะระยะ
ครับ ครับนี่ก็คือเนื้อหาสาระสำคัญนะครับของแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาสหกรณ์ฉบับที่3นะครับเครือข่ายเข้มข้นสหกรณ์เข้มแข็งแต่ว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์ทำเพียงอย่างเดียวไม่ได้จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วนโดยเฉพาะจากสมาชิกสหกรณ์ที่มีอยู่ทั่วประเทศนะครับที่จะช่วยกันดำเนินการผลักดันให้แผนนี้ประสบความสำเร็จและแน่นอนนะครับเครือข่ายที่เชื่อมโยงถึงกันผลประโยชน์กลับไปสู่พี่น้องประชาชนผลประโยชน์กลับไปสู่สมาชิกสหกรณ์ทุกๆคนอย่างแน่นอนวันนี้ขอบคุณท่านมากครับขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ครับ หลังจากคุยกับท่านอธิบดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับยังมีเนื้อหาสาระอันเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมตามกันต่อในรายการของเราในช่วงของเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับเชิญครับ
คุณผู้ชมคะช่วงเรื่องเล่าชาวสหกรณ์วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวที่สำคัญสำหรับพี่น้องกระบวนการสหกรณ์2เรื่องด้วยกันค่ะ เรามาเริ่มกันด้วยข่าวแรกเลยนะคะสำนักทะเบียนและกฎหมายได้จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเทคนิคและประสบการณ์ในการตรวจการสหกรณ์รุ่นที่ 1 ประจำปี 2555 ขึ้นในวันที่ 20 และ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาณโรงแรม The Greenery Resort เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาค่ะโดยมีนายโอภาสกลั่นบุตรรองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการประชุมและได้จัดให้มีการปาฐกถาพิเศษในหัวข้อเรื่องการบูรณาการงานตรวจการสหกรณ์กับงานส่งเสริมสหกรณ์ หลักสูตรนี้นะคะจะเน้นประสบการณ์เกี่ยวกับการตรวจข้อบกพร่องในการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ในด้านต่างๆ ตลอดจนจัดทำรายงานผลการตรวจการเพื่อเสนอนายทะเบียนสหกรณ์พิจารณาพร้อมวิธีการดำเนินการตามกฎหมาย หากตรวจพบข้อบกพร่องที่ทำให้สหกรณ์เสียผลประโยชน์หรือเสียหายค่ะ ซึ่งการกำหนดหลักสูตรดังกล่าวนะคะก็ได้มาจากการสำรวจความต้องการของผู้เข้ารับการอบรมจากจังหวัดต่างๆนั่นเองค่ะ
เป้าหมายที่เราจัดให้มีการประชุมเชิงปฏิบัติการใน3วันนี้นะครับ ก็เพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบในเรื่องของการตรวจการสหกรณ์เนี่ยได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพิ่มทัศนคติเพิ่มศักยภาพจากคนที่มาร่วมอบรมกันเองในการฝึกปฏิบัติ หรือจากวิทยากรที่มีประสิทธิภาพในการผ่านประสบการณ์มาเล่ามุมมองต่างๆให้ฟัง แล้วก็เป็นข้อคิดเพื่อจะให้ผู้ตรวจการสหกรณ์ที่กลับไปปฏิบัติงานเนี่ยได้มีวิธีคิด แล้วก็มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นในการที่จะไปตรวจการสหกรณ์ให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลมากขึ้น
มาต่อกันกับข่าวที่2นะคะคุณผู้ชมเมื่อวันที่30สิงหาคมที่ผ่านมานายสมชายชาญณรงค์กุลอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการแนวทางการผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์แก่เกษตรกรในสถาบันเกษตรกรณโรงแรมการมณีพาเลสกรุงเทพมหานครค่ะ จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมากรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ดำเนินโครงการผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ดีแก่เกษตรกรในสถาบันเกษตรกร วัตถุประสงค์ก็เพื่อส่งเสริมให้สหกรณ์ผลิตเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพให้สหกรณ์สามารถกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวและเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองที่มีคุณภาพดีแก่สมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรทั่วไปได้อย่างทั่วถึงอีกด้วยค่ะ
ผลของการสัมมนาวันนี้ที่เราอยากได้และต้องการให้เกิดก็คือว่าเกิดความรู้ความเข้าใจนะครับในหลักและขั้นตอนการผลิต ให้คำนึงถึงประเด็นประสิทธิภาพที่จะส่งผลต่อคุณภาพของเมล็ดพันธุ์และสำคัญที่สุดเกิดเครือข่ายร่วมมือกันในการที่จะเป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ดี
มาถึงช่วงท้ายรายการกันแล้วนะครับวันนี้ผมขออนุญาตคัดเลือกไปรษณียบัตรจากท่านผู้ชมทางบ้านมา2ฉบับนะครับเพื่อที่จะมาอ่านให้ฟังกันในช่วงนี้รวมไปถึงมอบเสื้อสวยๆส่งไปให้ถึงที่บ้านด้วยนะครับท่านแรกครับมาจากอำเภอเมืองราชบุรีคุณวิชัยวรพักษ์นะครับเขียนมาบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกท่านที่ช่วยกันพัฒนารายการให้ดีขึ้นเรื่อยๆขอให้ทำงานอย่างเข้มแข็งและเต็มความสามารถตลอดไป ส่วนอีกฉบับนะครับมาจากคุณอตินุชปาลกวงศ์ณอยุธยานะครับมาจากที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีท่านนี้เขียนมาเป็นกลอนนะครับเขียนมาบอกว่าสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาช่วยนำพาเกษตรกรก้าวหน้า ให้ความรู้เลือกสวนไร่นา เพิ่มคุณค่าเกษตรกรไทย ขอบคุณไปรษณียบัตรทั้ง2ฉบับและทุกๆฉบับที่ส่งเข้ามาเสนอมุมมองความคิดเห็นให้กำลังใจติชมรายการนะครับเราก็จะนำข้อมูลทั้งหมดมาพัฒนารายการให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปท่านผู้ชมนะครับที่มีข้อมูลอยากจะส่งเข้ามาก็ส่งเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอครับท่านผู้ชมครับเรื่องของการวางแนวทางและการปฏิบัติตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาสหกรณ์ฉบับที่3นั้นการที่จะทำให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่วางเอาไว้ได้จำเป็นจะต้องมีการอาศัยความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับความร่วมมือร่วมใจของสมาชิกที่อยู่ในขบวนการสหกรณ์ไทยทุกๆท่านในการร่วมกันพัฒนาและผลักดันให้ขบวนการสหกรณ์ไทยของเรานั้นก้าวหน้าอย่างยั่งยืนและเข้มแข็งนะครับเพื่อที่จะเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมบ้านเมืองของเราให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคตครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลและทีมงานลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ